สวัสดีครับ ช่อง Srisukclassic ครับ วันนี้มาเจอ Volvo เอฟ เอ็ม เป็น เอฟ เอ็ม ตัวใหม่ครับ เอฟ เอ็ม สามร้อยเจ็ดสิบ ตัวนี้น่าจะเป็นออกมาประมาณปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ตอนนี้ต้นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็เป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุด เป็นน้องๆ เอฟ เอช ครับ ตัวนี้ รูปทรง หัวเก๋งก็คล้ายๆกับตัว เอฟ เอช ครับ แต่เป็น เอฟ เอช ย่อส่วนประมาณนี้ นี่ครับ นี่ด้านหน้าเขาก่อน ตัวหน้ากระจงหน้ากระจังนี่เหมือนกับตัว เอฟ เอช เอฟ เอช สี่ร้อยหรือว่า สี่ร้อยสี่สิบ เลยนะครับ ตัวนี้เหมือนเลย แล้วก็ตัวที่เป็นป้ายโลโก้ก็แบบเดียวกับตัว เอฟ เอช เลย กระจกกระจกมองข้าง เหมือนกันเดะ คันนี้เป็นของบริษัท หนึ่งหกแปด Trailer Transport จำกัดครับ คันนี้เป็น เอฟ เอ็ม สามร้อยเจ็ดสิบ เอฟ เอ็ม สามร้อยเจ็ดสิบ พี่เขาก็ลากสัมภาระมานะครับ แล้วก็มาจอดพักสักหน่อย นี่ครับ อันนี้ด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ หัวด้านข้าง มุมนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ออกหัวรุ่นนี้มันจะออกตรงๆหน่อย ถ้า เอฟ เอ็ม ตัวเก่าก็กระจกข้างบนจะเอียงๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเหมือน เอฟ เอช เลย ย่อส่วนลงมา ย่นลงมาครับ ประมาณนั้น นี่ครับ อันนี้ล้อหน้าเขา นี่ก็ป้ายที่บอกขนาดแรงม้าของคันนี้ นี่ครับ กระจกมองข้าง ที่ผมบอกว่าเหมือน เอฟ เอช เลยนี่ครับ ทรงเดียวกันเลย อันนี้ก็กระจกมองมองมุมนี้ นี่ก็จะเป็นไฟ ไฟหรี่ตรงข้างประตู อันนี้ชุดหัวกิ้งก่า กิ้งก่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ล้อหลัง ล้อหลัง อันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายเขา ไฟท้ายเป็นแบบนี้ คันนี้เป็นถุงลมนะครับ อันนี้ถุงลมด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นรุ่นถุงลมด้วย ตัวจุดยึดบังกงบังโคลนทำมาได้สวยงามเลยครับ อันนี้ด้านหลังหัวเก๋งจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวคัดทรงคัดซีนะครับ เหล็กงานสวีเดนครับ ตรงนี้เป็นที่ครอบแบตเตอรี่เป็นแบบนี้ครับ มีบันไดบันไดขึ้นนะครับ หัวกิ้งกงกิ้งกาแบบนี้เลย นี่หน้ากระจังหน้ากระจังก็จะเป็นทรงเดียวกับ เอฟ เอช ครับแต่เป็นย่อส่วนลงมา เป็นหน้ากระจังสี สีดำครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแถบสีดำตรงใต้กระจกบังลมหน้าก็เป็นแถบสีดำด้วยครับแล้วก็มีวอลโว่โลโก้วอลโว่ อันนี้ครับป้ายเขายังยัง ยังใหม่อยู่เลยครับ ยังมีตัวสติกเกอร์ติดไปเต็มหมดเลย ตรงนี้ก็จะมีตัวที่เป็นกันสาดกระจกบังลมหน้าด้วย นะครับ อันนี้ไฟหน้า ไฟหน้าของ FM สามเจ็ดศูนย์ จะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ครับ รูปทรงจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นไฟหรี่ตรงข้างประตู นะครับ นี่ไฟหน้าเขา ทรงนี้เลย นี่กระจกกระจก ด้านคนขับ เดี๋ยวเรารบกวนชมภายในของพี่เขาหน่อย อ่านี่ครับภายใน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูภายในของเจ้า FM สามเจ็ดศูนย์ คันนี้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหน พี่เข้าใจดีก็ให้เรารีวิวหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นแผงนวมประตูครับแผงนวมประตูของ FM สามเจ็ดศูนย์ ตัวใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็ อันนี้เราดูจากด้านล่างขึ้นไปก่อนเลยนี่ครับ อันนี้ชุดหลังคาเขาชุดหลังคาก็จะมีตัวข้างบนก็เป็นสลูปด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมี ช่องที่เก็บของเหนือคนขับครับตรงนี้ครับจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ อันนี้ นี่ครับหลังคาด้านบนหลังคาจะเป็นแบบนี้ นี่ครับเบาะ เบาะจะเป็นเบาะลมด้วยนะครับแล้วก็เป็นเบาะ อ่าน่าจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนี่ครับนี่ครับแบบนี้เลย มากับโทนสีดำครับวอลโว่คันนี้ ตรงเบาะก็จะมีเฟดแลบสีมาด้วย นี่ครับ เห็นไหมครับคันนี้ยังใหม่อยู่ก็ยังมีพลาสติกหุ้มอยู่นะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวสเปค ครับ สเปครายละเอียดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ อ่าเราขึ้นมาขึ้นมาบนรถแล้วครับ นี่ครับ พวงมาลัยของเจ้า FM สามเจ็ดศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุดนี่ครับเป็นแบบนี้ แล้วก็นี่คือชุดแผงหน้าปัด หน้าปัดรถสมัยใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นดิจิตอลทั้งหมดเลย นะครับ นี่ พวงมาลัยเขา พวงมาลัยก็จะมีพวกสวิตช์สวิตช์ต่างๆพวกควบคุมต่างๆบนพวงมาลัยเลยครับอันนี้ พวงมาลัยก็กระชับมือมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงตรง พวกวิทยุ พวกปรับองค์ปรับแอร์ครับ ตรงนี้จะเป็นอย่างนี้คอนโซลจะเป็นแบบนี้ นี่ครับคอนโซลจะเป็นแนวออก ออกแนวตั้งๆครับ แล้วก็หันเข้าหาคนขับ นี่ครับคอนโซลคอนโซลด้านบนหลังคาจะเป็นแบบนี้ อ๋อตรงคอนโซลก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นวาล์วเป็นตัวยู วาล์วตัวยูนี่ครับ แล้วตรงกลางก็จะ วาล์วเข้าไปแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซันรูฟ ซันรูฟ ครับ เอาไว้เวลาขับ ตอนกลางวันตอนที่ว่าแดดไม่แรงก็เปิดให้มันสว่างเข้ามาครับ นี่ครับแบบนี้เลย นี่คอนโซลก็จะเป็นแบบนี้ครับโอบเข้าหาตัว ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ อ่านี่ครับชุดเกียร์ ชุดเกียร์ของ Volvo FM สามเจ็ดศูนย์ จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นกระปุกขึ้นมานิดๆนะครับอันน้อยๆ นี่ครับ ออโต้ด้วยนะครับคันนี้ นี่ครับ โอ้ หล่อๆเลยครับนี่ครับตอนนี้ตรงเหนือคนขับ จะเป็นแบบนี้ครับตรงเหนือประตูด้านคนขับอย่างนี้แล้วก็ มีมุ้งมีม่านมี ไฟครับมีไฟตรงนี้ด้วยเวลาเปิดประตูก็มีไฟตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็มีไฟตรงนี้ก็มีไฟ มีไฟ นะครับ คอนโซลก็จะเว้าๆตรงนี้แปลกดีครับ ตรงตรงนี้ตรงเหนือ ตรงประตูขึ้นมาเนี่ยจะมีตรงนี้ครับเป็นคอนโซลที่เขาโค้งๆขึ้นมาตรงนี้ เหมือนกับว่าเป็นช่องเป็นช่องเก็บของด้วยครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟด้วย นี่เลยครับนี่เลย โอ้สวยครับสวยสวยภายในสวยสวยดี ดูหรูหราดีครับ นะครับ นี่ครับอุปกรณ์ชุดสวิตช์เปิดไฟมุ่งไฟหน้านะครับ ครบครันจริงๆอันนี้ สวัสดีครับ วันนี้เรามีโอกาสได้เข้ามาชมเจ้า Volvo ตัวใหม่ครับ เอฟ เอ็ม สามเจ็ดศูนย์ อ่าพี่เขาใจดีมารีวิวให้เราชมนิดหน่อยอ่าพี่อะไรครับเนี่ย
เอ่อเอกครับผม
คุณเอกนะครับคุณเอกของบริษัทหนึ่งหกแปดนะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวเราให้คุณเอกเขา รีวิวภายในให้ชมกันนิดนึง เอาแบบคร่าวๆ เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยเห็นกันทันทีว่าภายในของเจ้า เอฟ เอ็ม สามเจ็ดศูนย์ ตัวใหม่เนี่ยสวยงามขนาดไหน นี่ครับเราดูรวมๆก่อน นี่ครับคอนโซลหน้าปัด ของคันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นทรงนี้ คือพี่คนขับก็นั่งแบบนี้แล้วก็คอนโซลหน้าปัดก็จะเป็นออกแนวตั้งๆครับออกแนวตั้งๆแล้วก็เอนเข้าหาคนขับหมดเลย อันนี้มีที่วางแก้วนะครับอันนี้คอนโซลเป็นแบบนี้ นี่ครับ อันนี้ พี่เขาเดี๋ยวเขาจะรีวิวชุดแผงหน้าปัดให้เราดูกัน นิดๆหน่อยๆครับ อ่านี่ครับ อันนี้เป็นพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยที่ปรับปรับระดับได้หมดเนาะ นี่พวงมาลัยปรับระดับได้หมดเลย นี่ครับ สูงต่ำยืดขึ้นลงได้หมดเลย แล้วก็เบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะเบาะลมด้วย
เบาะลมครับเป็นเบาะไฟฟ้า
เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะลมด้วยเบาะไฟฟ้าด้วยครับนี่ครับ
ตัวนี้มามีแค่ข้างเดียว ตัวด้านซ้ายจะเป็นตัวปกติ
เอ้าเหรออ๋อ
ครับ จะไม่เหมือนกับตัว สี่ร้อย กับตัว สี่ร้อยสี่ มันเบาะด้านซ้ายจะเป็นเบาะไฟฟ้า
อ๋อถ้าเป็น เอฟ เอ็ม สี่ร้อย จะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
อ๋อ คันนี้ก็เป็น เอฟ เอ็ม สามเจ็ดศูนย์ คันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆเหมือนกับว่ารุ่น น่าจะเป็นรุ่นถูกสุดเนาะ
ครับ
ประมาณนี้ครับ รุ่นถูกสุด ถูกสุด แต่ว่าภายในก็สวยแล้วครับเนี่ย ภายในก็สวยแล้วก็คันนี้ตรงนี้เป็นเกียร์ ใช่ไหมครับ ตรงนี้เกียร์
ใช่ครับ เกียร์ออโต้
อันนี้เป็นเกียร์เท่าไหร่ครับเนี่ยเกียร์
เกียร์มีอ่าเกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ครับ
เกียร์เดินเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์
เกียร์ถอยหลังก็ถอยได้สองระบบ
เกียร์ถอยหลังถอยได้สองระบบด้วย
ถอยถอยช้าถอยเร็วได้
ถอยช้าถอยเร็วได้ด้วยอ๋อ
ใช่ครับ
นี่ครับ
ทุกอย่างก็คล้ายๆกัน
แล้ว กระปุกเกียร์เขาน่ารักดีนะครับ อันนี้น้อย <laughs> ก็ขับสบายเลยครับเนี่ย
<laughs>
ไม่เกะกะด้วย ปกติบางบางรุ่นนี่บางยี่ห้อก็จะเป็นอยู่ตรงพวงมาลัยเลยเนาะ
ใช่ครับ
วอลโว่ก็ยังเป็นอยู่ตรงนี้อยู่
ตัวนี้ติดติดกับเก้าอี้เลยตัวนี้
อ๋อ ไอตัวตรงกระปุกเกียร์ตัวเล็กๆเนี่ยครับติดเก้าอี้ครับ
ใช่ครับ ติดกับเก้าอี้เลย
เรายกขึ้นรถลงนี่มันก็ขึ้นมาลงตามมารถด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดไอชุดแผงควบคุมของตัวที่เป็นพวกแอร์พวกอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
พวกแอร์พวกวิทยุพวกอะไรเนาะ
ตัวตัวนี้เป็นพวกแอร์
พวกแอร์
วิทยุตัวนี้มาเป็นบลูทูธแล้ว
อ๋อ เป็นบลูทูธแล้วด้วยนะครับวิทยุบลูทูธ
ใช่ครับไม่ต้องต่อสาย
อ๋อ ไม่ต้องต่อสายเลย อันนี้ก็เป็น
เสียบเสียบ ยู เอส บี ก็ได้ฟังเพลงผ่าน ยูเอส
อ๋อ
บี แล้วก็ โทรโทรผ่าน
อ๋อ โทรผ่านก็ขึ้นนี่เลย
ใช่ครับ ขึ้นหมด
อ๋อ เป็นแบบรถรถสมัยใหม่แล้วครับ ตัวนี้เป็นแบบนี้เลย นี่ครับ
สมมุติเราเปิดเพลงก็ไม่ต้อง ครับ
เราเปิดเพลงเราก็เราก็ผ่านตัวนี้เลยเนาะเราก็ฟังได้เลย คือเปิดจากโทรศัพท์มือถือเราเลยเนาะ
ใช่ครับสมมติเปิดเพลง
อ่า นี่ครับ
จะสะดวกเหมือนกับรถยนต์เลย
สะดวกเหมือนรถยนต์เลยครับนี่โอ้โห คนขับสบายครับแบบนี้
ใช่
นี่ครับนี่เขาเปิดเพลงให้เราฟังด้วยนี่ครับ หน้าปัดหน้าปัดก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ภายในมุมมองภายในก็นี่ครับ ก็โอ้กว้างสบายเลยครับนี่ตรงนี้เป็นกระจกกระจกมอง มองด้านหน้านะครับ ตรงนี้กระจกมองด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นพวกป้ายต่างๆรถยังใหม่อยู่เลยครับเนี่ย <laughs> ยังเพิ่งออกมานะครับ ป้ายเปิดยังติดเต็มอยู่เลย คันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในหกคันของประเทศหนึ่งประเทศนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ยังไม่มีใครได้วิ่งเลย มีทีมนี้ทีมเดียวเลยตอนนี้ นี่ครับหนึ่งในหกครับคันนี้นี่ครับคอนโซล คอนโซลตรงนี้ด้านซ้ายนะครับ ตรงผู้โดยสารก็จะมีคอนโซลแบบนี้เหมือนกัน นี่ครับ เรามองขึ้นไปบนหลังคาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้มี เป็นเอ่อ คล้ายๆเหมือนเป็น emergency ระบบกระจกฉุกเฉินนะครับ
ม่านบังแดดตัวนี้
อ๋อม่านบังแดดนี่ครับอ่านี่โหทั้งบานเลย นี่ครับ สุดด้านหน้าก็เป็นม่านบังแดดแบบนี้ ด้านข้างก็มีม่านให้ด้วย โอ้โหนี่ครับเป็นไงครับ ว้าว สุด นี่ครับโอ้โห เยี่ยมเลยนะครับ ระบบต่างๆ นี่ ตรงนี้ก็จะเดี๋ยวคนขับก็จะมีช่องเก็บของด้วย เล็กๆนะครับ เอาไว้เก็บของเก็บอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะมี
ก็เหมือนเดิมตัวเตือนควัน
อ๋อตรงนี้มีตัว
สมมติว่าเกิดเกิดควันในรถนะครับเหมือนเรานอนหลับไปแล้วก็
อ๋อ เป็นตัวเตือนควัน
ใช่ครับ
อ๋อ หมายถึงว่าที่เขาไปลมควันที่ว่า ดับชีวิตตัวเองเนี่ยนะ แต่ตัวนี้ก็คือดับไม่ได้แล้วเพราะมีตัวเตือนควัน
ใช่ครับ ครับเตือนถ้ามีควันปริมาณมาก
<laughs> ก็ไม่ได้เลย
เซ็นเซอร์จับมันจะร้องเตือน
อ๋อ ก็คือระบบความปลอดภัยครับ
ครับ ครับเหมือนกับไฟไหม้อะไรแบบนี้ครับ
แล้วพอไอ้ตัวนี้ก็คล้ายๆเหมือนประตูฉุกเฉินเนาะใช่ไหม
ใช่ตอนตัวนี้ตอนแรกผมนึกว่าซันรูฟเหมือนกันแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ครับเขาบอกว่าสมมติว่าเวลารถเกิดอุบัติเหตุครับ
อ๋อ
คนขับรถจะออกจากรถลำบากให้ออกให้ออกทางนี้
ก็คือไอ้ตัวนี้ อ๋อ ให้ออกทางหลังคาเนาะ
มีช่องดึงฉุกเฉินอยู่ครับ
อ๋อ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็น เป็นตัวดึงฉุกเฉิน นี่ครับ มันจะมีตรงนี้บอก
ตัวนี้ก็ปิดได้นะ
อ๋อ ปิดได้ คือปกตินี่เวลาเราขับกลางวันเราก็ปิดนะครับ
ใช่ครับถ้าอากาศร้อนปิด
อ๋อโอ้ยเหมาะเลยครับเนี่ย นี่ครับ
ตัวนี้มาม่านจะมีแค่กั้นแค่นี้แต่ที่เหลือจะเป็นแบบดึงหมด
อ๋อ กระจกด้านหลังก็จะเป็นม่านดึงแบบนี้ อ๋อ ก็คือเอาความความหรูหราม่านแบบ ม่านแบบโรงแรมก็เป็นแบบนี้ครับ ตรงข้างประตู <laughs> นะครับ ซ้ายขวา อ๋อ นี่ครับ สุดยอดเลย แต่ภายในภายในก็แบบนี้ แล้วก็ไม่รบกวนพี่เขาดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาจะได้พักผ่อน เพราะว่าพี่เขาต้องเดินทางไกลนะครับ เราก็ให้ดูรวมๆมันก่อนว่า ไอตัวภายในของเจ้า FM สามเจ็ดศูนย์ ตัวใหม่เนี่ย มันน่าใช้ขนาดไหนนะครับ พี่ใช้แล้วเป็นไงครับ
ก็
สบายเลย
ใช่ครับมัน
ขับสบายเลยนะครับ นี่ครับ
ระระบบมันเยอะขึ้นหน่อยเอง
อืม
เหมือนปกติ diff lock อะครับ มันจะมีแค่ฟังก์ชันเดียวก็คือเปิดใช้งานเลยอะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้สามารถเปิดเป็น auto ได้
อ๋อ
ล็อกแรกนี่คือ auto ล็อกที่สองนี่คือสั่งทำงานเลย มันก็จะมาโชว์ที่หน้าจอ
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้เราเรามองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าหน้าหน้าจอเขาตัวนี้ Volvo ก็จะเป็นหน้าจอแบบคล้ายๆเหมือนตัวป้องกันการสะท้อนแสง
ใช่ใช่
ไว้ด้วยนะครับเวลาเราถ่ายเราก็มองไม่ค่อยเห็นอะไรนะ
อีกทีดิ
สมมุติว่าเนี่ยครับระบบเซ็นเซอร์ของเจ้า Volvo ระบบความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะเล่าให้เราฟังว่ามันมีระบบอะไรบ้างนะครับอ่าอย่างสมมุติว่าเมื่อกี้เห็นพี่เขาบอกว่าถ้ามีป้ายจำกัดความเร็วไว้
ใช่ครับ ใช่ครับอ่าระบบเซ็นเซอร์จะดึงป้ายความเร็วอะครับ
ป้ายความเร็วที่เราเห็นด้านข้างทางว่าสี่
ครับสมมุติว่าจำกัดความเร็วหกสิบ
หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับมันก็จะดึงเข้ามาในหน้าจอถ้าเป็นตัวแบบตัวเวอร์ชันเต็มนะครับแต่ตัวตัวนี้ไม่ไม่
อ๋อ แต่ตัวนี้ไม่มี แต่ว่าถ้าเป็นตัว เอฟ เอ็ม ที่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ว่าตัวท็อปนะครับ
ใช่ครับ
ตัวท็อปก็จะมีจะดึงเข้ามาเลยครับ แล้วก็จำกัดความเร็วของเราเลยทันที
ใช่ดึง ครับแล้วก็จะจะโชว์จะโชว์จะโชว์ครับจะไม่ลดความเร็วเราทันที
อ๋อ
จะโชว์เตือนเรา
บอกเราก่อน
ใช่ครับว่าเส้นทางตรงนี้จำกัดความเร็วที่เท่านี้
อืม อ๋อ
ครับ
นี่ครับ ระบบความปลอดภัยของ Volvo นะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปสุดก็จะมีแบบอุปกรณ์มาครบเลยครับ มีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เต็มไปหมด
ใช่ครับแล้วก็สมมุติว่ารถมีรถมาทางด้านข้างก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนหมดถ้าเป็นตัวท็อป
ลองไหมลองไหมลองติ๊ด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 งี้ป่ะ
ครับจะเป็นไฟโชว์
อาจจะเป็นไฟโชว์ขึ้นมาอ๋อไฟโชว์ตรงตรงข้างประตูเนี่ยเหรอ
ครับผม ใช่ครับ จะเป็นไฟโชว์คล้ายๆรถยนต์
อืม โอ้โห เป็นไงครับ ระบบความปลอดภัยเขา นี่ครับขึ้นชื่อเลยครับ ระบบความปลอดภัยเนี่ย ปลอดภัยทุกชีวิตเลยต้องต้องวอลโว่ครับหนึ่งที่เขาพูดกันเลยนะครับ อ่า นี่ครับ
หน้าปัดก็ ตรงไฟด้านข้างนี่นะครับเห็นไหมขาวๆ
อ๋อ
ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยว
ครับ
จะเป็นสีเขียว
เอาเลย โอ้โห
แต่ถ้าเกิดมันมีแจ้งสัญญาณเตือนนะครับ แจ้งสัญญาณเตือน สมมุติว่ารถเกิด มีแบบข้อความเตือน
ครับ
ถ้า มันจะเป็นสีส้ม
อ๋อ
อ่าเห็นไหม
อ๋อ ไอ้ตรงไฟด้านข้างครับตรง
ครับนี่มันจะ
ตรงไฟด้านข้างของตัวหน้าปัดเนี่ยครับ ถ้าเกิด
ใช่ครับ
มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อย ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีเขียว
ใช่
ครับ ถ้าเป็นไฟสัญญาณเตือนก็จะเป็นสีส้ม
ใช่
อ๋อ
ครับนี่คือเตือนให้เราเช็ค ว่าระบบรถมีอะไรมีปัญหาผิด
อ๋อ
ผิดพลาดตรงไหนมั่งให้เราดูครับ แต่ว่าหางของบ้านเราส่วนใหญ่ตอนนี้มัน
ก็คือ
ไม่ได้รองรับรถหัวยุโรปเนาะ
อืม คือหางมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สัมพันธ์กับตัวรถตัวตัวแม่
ระบบระบบ ใช่ระบบเอ บี เอส อะไรมันยังไม่มีคือส่วนใหญ่อะครับ
อ๋อ ก็
มันไม่ได้เหมือนรถน้ำมันที่ว่าเขาจะเน้นไปทางความปลอดภัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนั้น
เนาะ
นี่หางยังเป็นหางตัวเก่าอยู่
อืม แต่นี่ก็สุดแล้วครับเนี่ย
ก็โชว์เป็นพวกระบบ เอ บี เอส
อ๋อ โชว์เป็นระบบ
ว่าว่าตัวเทรลเลอร์ไม่มี
อ๋อ อ๋อ นี่ครับ นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเรา ขอบคุณพี่เขาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเสียเวลามารีวิวภายในตัวใหม่ให้เราชมกันนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้มีโอกาสมาชมแบบนี้บ่อยๆหรอกครับ เพราะว่ารถก็ยังน้อยอยู่ตัวนี้ นะครับ วันนี้เรามีโอกาสก็เจอแล้วก็ขอพี่เขารีวิวหน่อยหนึ่งครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่เขาไปด้วยนะครับ
ครับผม
ครับครับ สวัสดีครับ นี่ครับ Volvo FM สามเจ็ดศูนย์ ใหม่ล่าสุดในประเทศไทยครับ อ่าน้องเขาจะเดินทางไปแล้วครับ จะไปสงขลาแล้ว นี่ครับ โอ้ยังรอเลยครับยังรอเลยตัวนี้ นี่ครับ ใหม่สดสดซิงซิง นี่ครับตรงตัวนี้เลย FM สามเจ็ดศูนย์ ครับยังไงก็เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ จะได้มารีวิวรถสวยๆท่านชมอีกนะครับครับ สวัสดีครับ